พี่น้องสาธุชนทั้งหลาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความทุกข์เป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ เพราะผู้ใดเข้าใจทุกข์ ผู้นั้นย่อมเข้าใจธรรม คำสอนนี้เป็นเหมือนแสงสว่างให้เรารู้ว่า ชีวิตที่ต้องเผชิญความผิดหวัง ล้มเหลว หรือเหน็ดเหนื่อย ไม่ใช่เรื่องผิดปกติเลย แต่เป็นหนทางแห่งการเรียนรู้ของมนุษย์ทุกคน ไม่มีใครไม่เคยทุกข์ ไม่มีใครไม่เคยล้ม มีเพียงผู้ที่ไม่ยอมแพ้ต่อทุกข์เท่านั้น ที่จะก้าวพ้นมันไปได้ ในยุคปัจจุบันหลายคนอาจรู้สึกเหนื่อยกับชีวิต เหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับคน เหนื่อยแม้กระทั่งกับตัวเอง ความคาดหวังของสังคมบางครั้งกลายเป็นภาระหนักในใจ เราเปรียบเทียบตนเองกับคนอื่น เห็นเขามีชีวิตดี มีความสุข แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าตนเองด้อยค่าไม่ดีพอ แต่แท้จริงแล้ว คุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่สายตาคนอื่น แต่อยู่ที่ความดีที่เรายังรักษาไว้ได้ แม้ในวันที่เจ็บปวดที่สุด พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง ทุกที่เรามีในวันนี้ก็เช่นกัน มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป ไม่มีสิ่งใดอยู่ค้ำฟ้า แม้ความทุกข์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็ไม่อาจอยู่กับเราได้ตลอดไป ขอเพียงเรามีสติรู้เท่าทัน และไม่เพิ่มเชื้อให้กับไฟในใจ ความทุกข์นั้นย่อมค่อยๆ มอดดับไปเองเหมือนเปลวไฟที่หมดเชื้อ เมื่อใจเรากำลังเหนื่อย จงอย่าด่าทอตัวเอง แต่ให้พักใจอย่างอ่อนโยน เหมือนแม่ที่กอดลูกที่ร้องไห้ ให้บอกกับใจว่าเหนื่อยก็พักได้ ไม่เป็นไร เพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราฝืน แต่ทรงสอนให้เราเข้าใจความจริง แล้วค่อยๆปล่อยวางมันด้วยปัญญา ความล้มเหลวในชีวิตไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการมองเห็นใหม่ ไม่มีใครเติบโตจากความสุขอย่างเดียว ทุกคนเติบโตเพราะความทุกข์ทั้งนั้น พระองค์ตรัสว่าเมื่อใดรู้จักทุกข์ เมื่อนั้นย่อมเห็นธรรม ฉะนั้นอย่ารังเกียจความทุกข์ แต่อย่าให้มันกลืนกินเรา ให้ใช้มันเป็นบทเรียนแห่งการตื่นรู้ จงเชื่อมั่นว่า ไม่มีคืนใดมืดตลอดไป เพราะแม้กลางความมืด ยังมีแสงแห่งบุญและความดีที่เราเคยทำคอยนำทางอยู่เสมอ
พี่น้องสาธุชนทั้งหลาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดพึ่งตนเองได้ ผู้นั้นย่อมได้ที่พึ่งอันประเสริฐ คำนี้ชี้ให้เห็นว่า ความเข้มแข็งแท้จริงไม่ได้เกิดจากการไม่มีปัญหา แต่อยู่ที่เรายังยืนหยัดได้ แม้ในวันที่หัวใจแทบแหลกสลาย เมื่อเรากำลังทุกข์ สิ่งแรกที่ควรทำไม่ใช่การหนี แต่คือการหยุดนิ่ง แล้วมองเข้าไปในใจ เห็นความทุกข์อย่างที่มันเป็นโดยไม่ตัดสิน พระพุทธองค์ไม่เคยสอนให้เราปฏิเสธความรู้สึก แต่ทรงสอนให้เราเข้าใจมัน ทุกข์นั้นมีเหตุต้นกำเนิด เมื่อรู้เหตุจึงสามารถดับได้ เหมือนคนไข้ที่เข้าใจโรค จึงรักษาได้ถูกจุด บางคนทุกข์เพราะความคาดหวังจากผู้อื่น บางคนทุกข์เพราะอยากให้คนรักไม่จากไป บางคนทุกข์เพราะรู้สึกไร้ค่าในสายตาโลก แต่พี่น้องทั้งหลาย ความสุขและทุกข์ของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นเลย มันอยู่ที่การมองของใจต่างหาก หากใจเห็นโลกด้วยความเข้าใจ ทุกสิ่งก็กลายเป็นบทเรียนแห่งเมตตา ทุกครั้งที่เราเหนื่อย ขอให้ระลึกถึงคำพระพุทธองค์ว่า แม้ฝนจะตกหนักเพียงใด ย่อมไม่อาจทำให้ภูเขาศิลาไหว ใจของเราก็เช่นนั้น เมื่อมีสติและปัญญา มันจะมั่นคงไม่หวั่นไหวต่อคลื่นลมของชีวิต ความทุกข์อาจยังอยู่ แต่ใจไม่ต้องจมอยู่ในนั้น อย่ากลัวที่จะร้องไห้ เพราะน้ำตาคือการชำระใจให้สะอาด เมื่อใจเบาลงแล้ว ให้เริ่มใหม่ด้วยสติและเมตตา เมตตาต่อตนเองและเมตตาต่อผู้อื่น การให้กำลังใจผู้อื่นในวันที่เราก็อ่อนแอ คือบุญอันยิ่งใหญ่ เพราะนั่นคือการแปลความเจ็บปวดให้เป็นพลังแห่งความดี จำไว้นะพี่น้องทั้งหลาย ความทุกข์ไม่ใช่เครื่องพิพากษาเรา แต่มันคือบันไดสู่การตื่นรู้ ขอเพียงอย่ายอมแพ้ในก้าวนี้ เพราะทุกก้าวที่ผ่านไปจะพาเราเข้าใกล้ความสงบขึ้นทีละน้อย
พี่น้องสาธุชนทั้งหลาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า แสงแห่งดวงอาทิตย์ไม่อาจส่องสว่างได้เท่ากับแสงแห่งปัญญา คำนี้เตือนใจเราว่า แม้โลกจะมืดมนเพียงใด หากเรามีแสงแห่งสติและปัญญาอยู่ในใจ ก็ไม่มีทางหลงทางตลอดไป ในวันที่เราเหนื่อยจนแทบไม่อยากตื่น ในวันที่เรารู้สึกเหมือนชีวิตไม่มีคุณค่า ขอให้ระลึกว่าเราเคยผ่านวันที่แย่กว่านี้มาได้แล้ว ทุกวันนี้ก็จะผ่านได้เช่นกัน ไม่มีทุกข์ใดเกินกำลังของคนที่ยังมีใจอยากอยู่ต่อ พระองค์ตรัสว่า ผู้เพียรย่อมไม่พ่ายแพ้แก่กรรม ขอเพียงอย่าหยุดเพียร อย่าหยุดหวัง อย่าหยุดเชื่อว่าความดีที่ทำย่อมมีผล ในโลกที่เร่งรีบและสับสน ผู้คนมากมายแกล้งยิ้มทั้งที่ใจร้องไห้จงอย่ากลัวความอ่อนแอ เพราะแม้พระพุทธองค์เองก็เคยผ่านทุกข์ยิ่งใหญ่ก่อนตรัสรู้ ความเข้มแข็งจึงไม่ใช่การไม่ล้ม แต่คือการลุกขึ้นอีกครั้งด้วยใจอ่อนโยน ทุกข์ของวันนี้จะกลายเป็นธรรมของวันหน้า ทุกน้ำตาจะกลายเป็นแสงแห่งปัญญา ขอเพียงเราไม่ปิดใจหนีมัน เมื่อเข้าใจความทุกข์ เราจะมองเห็นผู้อื่นด้วยใจเมตตามากขึ้น เราจะไม่ตัดสินใครง่ายๆ เพราะรู้แล้วว่า ทุกคนล้วนกำลังต่อสู้ในแบบของเขาเอง สุดท้ายนี้ ดิฉันอยากฝากไว้กับทุกหัวใจที่กำลังเหนื่อยว่า ชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ขอแค่ไม่หยุดเติบโต เพราะทุกลมหายใจคือโอกาสใหม่ในการเริ่มต้นอีกครั้ง ขอให้ศรัทธาในความดีของตน เชื่อมั่นในกฎแห่งกรรม และดำเนินชีวิตด้วยสติในทุกย่างก้าว และสุดท้ายนี้ ดิฉันขอเมตตาช่วยกดติดตามไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดโอวาทธรรมในครั้งต่อไปนะคะ